สวัสดีครับ วันนี้ เรา ผมเนี่ยจะมาบอกเคล็ดลับการใช้ งานเครื่องมือ ชิ้นหนึ่งนะฮะที่เป็นของช่าง ช่างไม้ช่างทำป้าย ช่าง ที่เกี่ยวข้องกับงานเบาะงานต่างๆนะครับซึ่งเป็น แล้วก็นั่นคือ คัตเตอร์ คัตเตอร์นะฮะ คัตเตอร์ที่เป็น ใบใหญ่ใบเล็กมีหลายรูปแบบแต่นี้เราจะบอกถึงคัตเตอร์ตัวที่เราใช้งานกันอยู่ บ่อยๆเห็นบ่อยๆนะฮะคัตเตอร์เป็น เครื่องมืออันตรายระดับสิบเลยนะครับใช้ไม่ระวังเนี่ย ชีวิตเปลี่ยนเลยนะฮะทีนี้เนี่ยคัตเตอร์เนี่ยมันมีความพิเศษเป็นยังไงนอกจากมีด้านคม คมที่มีความคมกริบนะฮะแล้วก็มีการพลิกท่อนพลิกหักได้เป็นท่อนไป นะทีนี้เรามาดูว่าอะไรคือเคล็ดลับเคล็ดลับก็คือเนี่ยนะส่วนที่เป็น รอยหยักนะฮะมันเป็นรอยรอยหยักรอยรอยรอยหยักเนี้ยนะเขามีไว้เพื่ออะไรนะ มีไว้เพื่ออะไร หลายคนถ้าเป็นมือใหม่เนี่ยผมเชื่อได้ว่าไม่รู้แน่ว่าใช้เพื่ออะไร ผมก็เพิ่งจะรู้เคล็ดลับมา <laughs> ก็เลยมาบอกครับแต่เนี้ย คัตเตอร์ตัวเนี้ยเขาไว้ตัด แผ่น อะคริลิกนะครับแผ่นอะคริลิก ซึ่งแผ่นอะคริลิกเนี่ยไม่สามารถตัดด้วยคมด้านหน้านี้ได้เพราะว่า มันไม่สามารถที่จะฝังลงไปในเนื้อมันได้ ฉะนั้นอ่ะแผ่นอะคริลิกเนี่ยต้องอาศัยการขูดนะครับ การขูดออกมาเป็นเส้นๆ ขูด หน้าขูดกับหลังมัน นะทีนี้เดี๋ยวมาดูวิธีมาดูวิธีตัวอย่างเมื่อกี้วิธีตัดนะ ตัดแผ่นอะคริลิกนะครับนี่เดี๋ยวกันดูนี่นี่นี่คือแผ่นอะคริลิก แผ่นอะคริลิกใสๆอย่างนี้นะฮะ เนี่ยอ่ะ ทีนี้เราก็ กำหนด ระยะมันอ่ะกำหนดเอามาแค่มันมันชัดนะฮะโดยการตัด นี่เราก็เอาด้านนี้นะฮะด้านเนี้ย ด้านนี้เป็นด้านหลังมันเนี่ยผมเป็นมีดใบใหม่นะใบใหม่อย่างเดียวที่ที่มี แล้วก็ ตั้งไป แล้วก็ขูดนะฮะขูด ขูดลงไป เมื่อน้ำหนักที่พอสมควรมันไม่ขาดนะ ขูดลงไป ขูดลงไปอ่ะมาขูดด้านด้านด้านได้ด้านหนึ่งด้านนะฮะเป็นเส้นเส้น ขูดอีกด้านหนึ่งให้ตรงให้เส้นตรงกันนะ แล้วก็ขูดลงไป ขูดลงไป ขูดลงไป ได้ยินเสียงกรีดกรีดกรีดนะ ขูดลงไป ก็ขูดได้ทั้งสองด้านแล้วนะครับทีนี้ จะคือหักนะก็จะออกมาแบบง่ายดายนะครับนี่คือเคล็ดลับของ ใบมีดคัตเตอร์นะฮะที่ ไม่มีใครสงสัย น้อยคนที่จะสงสัยว่ามันใช้ทำอะไร น้อยคนสงสัยว่าแล้วมันจะใช้ได้จริงเหรอนะนี่คือ ประโยชน์ของมันครับแล้วคลิปหน้าค่อยว่ากัน เรื่อง อื่นๆต่อไปครับขอบคุณครับ